มันใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ
ใส่ได้ใส่ครบทุกชิ้นแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 7 ชิ้น
แล้วก็ดู
ไม่ได้
ไม่ได้ปิดไม่สนิท
ใครได้ด้านนี้หนูแย้
yimyam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาเล่น Get Packing ค่ะ
ทาดาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นบอร์ดเกมสำหรับครอบครัวนะคะเล่นตั้งแต่2 คนขึ้นไปเลย
เรามาแกะกันเลยค่ะ
เกมอันนี้คือมันเป็นยังไงล่ะคะอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
มันเป็นเกมที่มันจะมีของให้ แล้วเราจะต้องใส่ของลงไปในกระเป๋าและให้มันปิดให้ได้ ใครปิดได้ก็ได้การ์ดใบนั้นตามการ์ดนะคะ
มันจะมีอ๋อ นี่แหละค่ะเปิดดูข้างในจะเป็นยังไงบ้าง
ว้า
ว้าว
ว
อุ้ยมี4 กล่องกระเป๋าเดินทางก็คนละหนึ่งพอดีเลยแต่แม่ปุ๋ยจะให้หนูยิ้มกับหนูแย้มเล่นกับพ่อบอมก่อนนะคะ
ก็คือยิ้มจะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงพ่อบอมเปิดให้ดูในกระเป๋าเดินทางค่ะแล้วก็มี
แม่ปุ๋ยค่ะแต่ละคนจะมีถุงของแต่ละคน
โอ้
แล้วยังไงคะคือ
กระเป๋าหนึ่งใบ
แล้วกติกาคือ
กับของที่ใส่ในเนี่ย
ต้อง พอเราเปิดการ์ดหนึ่งมา เราก็ต้องใช้ของตามนั้นใส่เข้าไปในกระเป๋านี้ให้ปิดให้ได้
โอ
แล้ว
้
ถ้าเราได้การ์ดนั้นไป นี้ไปเฉลยแต่สองหน้าแรกไม่ใช่ การ์ดนั้นไป เราก็จะดูตามเบอร์ที่อยู่ตามวงกลมที่อยู่ข้างหน้า หลังการ์ดนะ
ค่ะ
เราจะมาดูตรงนี้ว่าเราได้เหมือนเมืองอะไร
ไปเมืองอะไรแล้วเพราะเราเก็บกระเป๋าแล้วใช่ไหมคะ
เก็บกระเป๋าแล้วเราได้เมืองอะไร
พิชิตเมืองอะไร
พอเราได้เมืองนั้น เราก็จะครอบครองเมืองนั้นไปเลย
ว้าวเจ๋งค่ะในกระเป๋าก็จะมีของอะไรให้บ้างคะมีอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรตุ๊กตาหมีมีหมวกต้องเก็บให้หมดนะ
อุ้ย มีหมวกตุ๊กตาหมีครีมกันแดดห่วงยาง
โอ้ยมีห่วงยางด้วยใหญ่มาก
อันนี้อะไรเนี่ยเสื้อ
ค่ะ
รองเท้าแตะ
ว้าว
แว่นตา
ค่ะ
ที่ดำน้ำ
โอ้ย
กางเกง ลูกบอล
อย่างเยอะเลย
กางเกงใน
มีกางเกงในด้วย เป็นชุดว่ายน้ำหรือเปล่า
สเปรย์กันยุง
โอ้สเปคกัน
แว่นตาดำน้ำ
ว้าวมีกี่ชิ้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ตรงนี้นะคะ
13 ชิ้น
มีมากกว่า30เมือง มี30เมืองเลย
นี่ตรงนี้เห็นไหม
มี 30 เมืองทั้งหมด
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ทำยังไง เอายกตัวอย่าง
นี่เราต้องใส่ลงไป
อ๋อมาถึงเปิดปุ๊บแต่ละคนก็ต้องหยิบสิ่งของที่มันอยู่ในการ์ดและก็
เราก็เลย
ทำไมยากจังอะ
เตรียมแพ็คกระเป๋าเลยตามสิ่งของที่การ์ดกำหนดนะคะใครจะเป็นคนปิดกระเป๋าได้เป็นคนแรก
อืม
ยากมากเลยนะ
อืมดูละมันก็จะใส่ยากนิดนึง
มี
ได้เพราะว่าแต่ละอันอ่ะมันจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนโผล่มาส่วน งับออกไปลงไป ส่วนนูน ไม่เหมือนกันนะคะยากมากที่จะให้มันแพ็คลงไปอุ้ยพ่อบอมใส่ได้เยอะแล้วนะ
ดูสมมุตินะ สมมุติอย่างนี้
ใส่ครบทุกชิ้นแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 7 ชิ้น
แล้วก็ดู
ไม่ได้
ไม่ได้ปิดไม่สนิท ต้องปิดให้สนิทด้วยถ้าแก๊กอย่างเงี้ยไม่ได้
อุ้ยมันจะมีชิ้นส่วนอย่างนี้นะความสามารถแบบเอามาใส่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอียงได้อ่ะเอียงแบบ
ต้องเช็คด้วยว่าใส่ครบด้วยหรือเปล่า
นี่มันต้องใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ต้องใส่ให้หมดเลย
เป็นไปได้
มันใส่ได้แค่นี้อ่ะ
หนูยิ้มมีอะไรอีกกางเกง
มันต้องใส่ห่วงยางจริงเหรอเนี่ย
ยิ้มกางเกงยิ้มกางเกง
มันใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ
ใส่ได้ เร็วเร็วเร็ว
เลเวล1ก็ไม่ได้ง่ายนะจ๊ะ
วันนี้ไม่รู้เลเวลอะไรค่ะ
หนึ่งหนึ่งนี่หนึ่ง
มันไม่มีเลเวลนะ
ไหนคะ
มันก็มีหนึ่งเหมือนกันหมดเนี่ย
ไม่มันเลเวล1มันมีคนละแบบนี้
อันไหน
อ๋อเนี่ยเป็นจุดๆเนี่ยค่ะ
หนึ่ง มันมีเลเวล4ด้วย
เอาเร็วเร็วเร็วใครปิดก่อน ของหนูแย้มปิดได้ใช่ไหมพ่อบอมแบบเนี้ย
ไม่ยังไม่ปิดนี่
หรอ
เนอะไหน
มันต้องปิดแบบมิดอย่างนี้เลยมั้ง เนี่ยต้องปิดมิดอย่างนี้เลย
ในคู่มือ อ๋อเวลาปิดมันจะ หนึ่งกระเป๋าเดินทางปิดสนิทเดียวหรือไม่สองเปิดกระเป๋าดูว่าในกระเป๋ามีข้าวของอย่างที่ระบุไว้ข้างบนการ์ดถี่ถ้วนหรือเปล่า เนี่ยแหละให้เวลาปิดสนิทปุ๊บ
นี่เหรอ
ให้มีเสียงดังแป๊บเย้
ได้แล้ว
ของหนูแย้มสนิท
หนูแย้มครบหรือเปล่า
อือฮึ
ตรวจสอบดูค่ะ
ยังใส่ความ
เดี๋ยวกันสิอ่ะ
อุ้ยย้ำใส่ก้อนเห็นไหมอุ้ยเจ๋ง
เสื้อ
มี
เสื้อ
หยิบออกมาห่วงยาง ห่วงยางค่ะ อุปกรณ์ว่ายน้ำ เสื้อ อุ้ยมียาไม่คว่ำด้วยแว่นตา ครีมกันแดด กางเกงใน กางเกงว้าวเจ๋
แต่ในเฉลยมันเรียงได้หมดแบบ
ง
แต่ในเฉลยมันเรียงอีกแบบอะ
เรียงเป๊ะเลยอ่ะ มันเรียงเป๊ะแบบนาบลงไปเลย
อันนี้นะคะเมื่อกี้ใช่ไหมอันที่หนึ่งใช่ไหม
ฮะ
อันเนี้ยใช่ไหม
อ๋อนึกออกละ เขาเล่นเอาอันนี้ไว้นี่
ใช่แม่ปุ๋ยบอกแล้วว่ามันสามารถวางได้สองฝั่งเลย
อะไร
ต่อไปเดี๋ยวเราจะเล่นรอบที่สองกันนะคะ
เดี๋ยว
อันต่อไปค่ะ
นี่ไง หมวกลูกฟุตบอล
ว้าวมีหมวกมี
คัดก่อนนะคัดก่อนนะ
อันนี้คืออะไรอะคะลูกบอล
ลูกฟุตบอล
แว่นตากางเกงว่ายน้ำ
โอ้มันจะ
กางเกงครีมกันแดด
มีแว่นตากันแดดมีครีมกันแดดมีเสื้อแล้วมีกางเกง
กางเก ง
1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชิ้นค่ะ
ครบแล้วเนี่ย
ปิดได้แล้ว
เย้ หนูยิ้มปิดสนิทเลยเช็คดูค่ะหมวก
เก่งจัง
หมวก
ลูกบอล
ลูกบอล
แว่นตาว่ายน้ำ
แว่นตาว่ายน้ำ
กางเกงใน
กางเกงใน
แว่นตากันแดด
แว่นตากันแดด
ครีมกันแดด
ครีมกันแดด
เสื้อ
เสื้อ
กางเกง
กางเกง
เย้
เย้
หนูยิ้มหนึ่งแต้
มันสลับกันแฮะ
มพ่อบอม
มันแบบยิ้มไม่รู้ทำไม
พ่อบอมพ่อบอม
ยิ้มไม่รู้ทำไมยิ้มเลี้ยงตั้งแต่แรกก็มันฟุกเลยอ่ะ
โอ้ฟุกเลย ไปรอบที่3
ยิ้มเป็นเจ้าของเกาะ ทำไมถึงอยากได้เกาะนี้
ว้าวมีห่วงยางรองเท้าแตะด้วยนะ
ห่วงยางไว้บนนี้ห่วงยางไว้บนนี้
กางเกง อุปกรณ์ว่ายน้ำแว่นตากันแดดกางเกง ว่ายน้ำแล้วก็น้องหมี เฮ้ยเรียบร้อย
ครบหรือยัง ยิ้มไม่แน่ใจนะครบไหม ลองเช็คดู
ปิดสนิทเลย
ลองเช็คดูหน่อย
ลองเช็คดูห่วงยาง
ห่วงยางกางเกงใน
กางเกงใน
อะไรนะรองเท้าแตะ
น้องหมี
น้องหมีกางเกงใน
ว่ายน้ำสีแดงแว่นตา
แว่นตาแล้วกัน ครบด้วย
รอบที่สองหนูแย้มหนูยิ้มได้
ทำไงอะ
2 คะแน
อยากให้ฟ้าได้บ้างอะ
น
โอ้ยไม่ต้องห่วงเขาหรอกนะ
ยากจัง มาแล้วละ
หนู
เอาจริง
อันตา
ยิ้ม
แล้วนะคราวเนี้ย
เอาจริงแล้วนะ
2 3
โอ้โหมีอะไรด้วยอ่ะ มียาฉีดกันยุงเพิ่มขึ้นมาใหม่ โอ้ตัวนี้คือเริ่มเน้นที่ความเร็วแล้วนะ
สนิทแล้ว
อ้าวหนูยิ้มอีกแล้ว
โอ้เร็วอ่ะ
ยังตื่นเต้น
สนิทลองหมุน ลองหมุนกระเป๋าเดินทางให้ดูว่ามันปิดสนิทจริงๆหรือเปล่า เย้
เช็คการดูซิว่าถูกไหม
มาตั้งมาให้แม่ปุ๋ยตั้งก่อนตั้งเอาแม่ปุ๋ยเอาการ์ดตั้งให้ดูแล้วหนูยิ้มมาวาง
หมวก
รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะ
แว่นกันแดด
ยิ้มชนะ
ไม่ใช่แว่นกันแดดแว่นดำน้ำ
แว่นดำน้ำ
กางเกง
กางเกงนี้
ว่ายน้ำเสื้อ สเปรย์ฆ่ายุงสเปรย์ฉีดยุง
กางเกงใน
ว้า
Yes
วหนูยิ้มได้3แต้
เอาแล้วนะ
ม
ไม่นะเป็นเกาะ
หนึ่ง สองเริ่ม
เพราะว่าแต่ละคนเริ่มรู้เทคนิคเริ่ม รู้ทริคแล้วว่าเอ้ยฉันจะต้องไว้ตรงไหนมุมยังไงเอาดูสิดูสิ ดูสิดูสิ ปิดสนิทไหม
ปะ สนิทแหละ
อ้าวลองเข้ามาเช็คของดูค่ะมีหมวกค่ะ แว่นตาว่ายน้ำค่ะ น้องแบร์ค่ะน้องหมีค่ะ เสื้อค่ะ อุปกรณ์ว่ายน้ำค่ะดำน้ำแว่นตากันแดดค่ะ สเปรย์กันแดดค่ะโอเคพ่อบอมได้1แต้
แม่ปุ๋ย ดูนี่ให้ทายว่าอะไรอยู่ในนี้นะ
ม เจ๋งลูกบอล เห็นไหม
ต่อไปสองแล้วไม่ได้สองแล้ว
เฮ้ยต่อไปเลเวล 2แล้วมันจะยากนะคะ เกมนี้สนุกสนานมากๆเอาวางแล้วนะวางแล้วนะวางแล้วนะ เอาไปวางค่ะ มันก็จะมีความยากขึ้นไปยากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ใครได้ด่านนี้หนูแย้มโหเป็นด่านที่ยากขึ้นมานะคะเอาเช็คก่อนเช็คก่อน มีอะไรบ้างคะ
ห่วงยาง
โอเคห่วงยาง
ที่ดำน้ำ น้องหมี สเปรย์กันยุง
โห
กางเกง
กางเกงในลูกบอล
ถูกต้อง
เก่งมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราจะเล่นกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครอยากได้นะคะก็ลองไป
ป้าได้ใบเดียวอยู่เลยอะ
search หาดูนะคะหนู
เล่นต่อนะป้า
เป็นแบบนี้นะคะทุกค
ทำไปตามเลเวล
นสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ
2 3
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย